เปิดร้านอีกแล้วแฮะ จะมีลูกค้าไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ร้านน้องอยู่ไม่ใช่ร้านคุณ ร้านน้องอยู่ไม่ใช่ร้านคุณร้านอยู่ที่ร้านผมไม่ใช่ร้านคุณอยู่ไม่ได้แปลว่าคุณแต่อยู่ที่แปลว่าผมร้านผมคือร้านน้องอยู่ฝากอยู่หน่อยนะ ร้านผมคือร้านน้องอยู่ฝากอยู่หน่อยนะ วันนี้เปิดทำการแล้วอย่าลืมกันละ ลิงก์ใต้ได้เลยฝากด้วยกันละมาละ
ร้านน้องยูนะครับเปิดทำการเรียบร้อยนะครับวันนี้เนี่ยลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ อือเย อือเย เสียงยิงปืนของสวนผมนั่นเองนะครับอย่าเพิ่งตกใจไปอ่าโอเคคลิปนี้นะครับเรามาแบบรีบๆเร็วๆแล้วก็สั้นๆกันดีกว่าผมนะครับได้ข่าวมานะครับว่านอกจากที่เราเนี่ยจะสามารถนะครับครับผม <laughs> ดูอนาคตได้ว่าอะไรจะมาภายในอีกห้านาทีอีกสิบนาทีหรือว่าอีกหนึ่งร้อยวันนะครับเราเล่นยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่อีกหนึ่งวันทุกคนสองวันเนี่ยรู้แน่นอนรู้ยันแบบอ่ะอีกหนึ่งอาทิตย์อ่ะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวผมไปหาสักคนหนึ่งเนี่ยนะคนนี้ทุกคนเป็น Discord ของกลุ่มนี้นะครับ Discord กลุ่มนี้เนี่ยดูโอ้ <laughs> รู้ยันมะม่วงนะครับจะมาอีกทีตอนตีเท่าไหร่นะครับวันไหนและก็นะครับสามารถดูล่วงหน้าได้ถึงหนึ่งอาทิตย์เลยทุกคนดู <laughs> อ่ะอันนี้ก็ผ่านไปนะมีประมาณสิบ Discord นะครับที่เราสามารถเข้าร่วมได้ซึ่งถามว่าใครถามว่าเออพี่มันเข้ายังไงใช่ไหมดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเฮ้ยมาเป็นบั๊กใช่ไหมปัจจุบันอ่ะปกคลิปเนี่ยน่าจะเขียนว่าบั๊กกดหนึ่งได้สองอันก็แล้วแต่นะแต่ว่าสำหรับใครที่แบบเป็นหน้าใหม่นะครับก็ไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับทำไปเรียบร้อยนะบั๊กปั๊มของไม่จำกัดแต่ว่าต้องใช้ Robux นิดนึง <laughs> แต่ว่ามันปั๊มไม่จำกัดจริงๆนะเจ้า restock อ่าไม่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  spoil ละกลับไปดูกันได้นะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราเนี่ยครับมีบั๊กใหม่บั๊กในการกดหนึ่งแล้วได้สองกดสองได้สี่กดสี่ได้แปดกดแปดได้สิบหกอืมเหลือจะเชื่อ <laughs> แน่นอนว่าช่องเราเนี่ยมาอะไรเวอร์เวอร์แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่าแล้วก็ถ้าได้จริงเนี่ยทุกคนก็จะเอาไปลองเล่นกันได้นะครับผมบอกเลยว่าเจ้าบั๊กคลิปนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับสายฟรีสุดๆอ่าสามสิบห้าวิซึ่งวิธีทำบั๊กนี้ง่ายๆนะครับเราเนี่ยแค่ต้องคลิกรัวมากๆและใช่ครับ <laughs> auto click มาหนึ่ง หนึ่งมิลลิวินาทีเลยนะครับอันต่อไปนะครับ New Stock Stock ต่อไปเนี่ยจะมาเป็น pumpkin สองพัมเรามีอยู่หกสิบเอ็ดนะทุกคนนะมาสองควรจะเป็นหกสิบสามใช่ไหมอ่าอ่ะ อ้าวเต็มสี่ร้อย โอ้โถอ่าโอเคขอโทษทุกคนเดี๋ยวขายตัวแป๊บหนึ่งเอ๊ะมันติดอะไรอ่ะทุกคนเนี่ยผมก็มีตัวไม่ค่อยเยอะนะ อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอีกห้านาที <laughs> อีกห้านาทีหน้าเราอีกคลิปไปก่อนปัจจุบันเนี่ยสวนของเราเมื่อกี้นะครับประมาณสองล้านแปดนะทุกคนนะก็ถือว่าไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ว่าคุณตำรวจเรนโบว์เนี่ยคือทั้งสวนนะก็ใช้ได้นะครับโอเคงั้นที่เหลือผมขายทิ้งให้หมดเลยแล้วกันเก็บเฉพาะ secret นะโอ้ secret อ่าพิซซ่าของเราเนี่ยเยอะมากๆวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม เราสามารถทำภารกิจได้นะทุกคนนะนี่พิซซ่าเยอะมากเดี๋ยวผมจะไปปั๊มเจ้าน้ำยาสักหน่อยแล้วกันคลิปหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอ้โหเยอะมากเยอะมากอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกห้านาทีหน้าครับ Dragon Fruit หนึ่งชิ้นนะครับ <laughs> คือคือแบบมันมันเป็น combo กันมากนะทุกคนนะ combo นรกเลยอะจาก bug ก่อนอ่ะไม่ใช่ bug คลิปก่อนก็คือเหมือนโปรเหมือนโปรดูอนาคตกับคลิปนี้เป็น bug ครับทุกคนคือมัน combo มากอะ เราดูอนาคตใช่ไหม Dragon Fruit ตอนนี้มีอยู่สามสิบห้าอันนะถ้าในนี้นะครับบอกว่ามาแค่อันเดียวนะทุกคนนะ Dragon Fruit ของเราเนี่ยควรจะเป็นสามสิบหกใช่ไหม Dragon Fruit อันนี้นะเราก็ต้องกดคลิกรัวๆเนาะแต่ว่าครับ <laughs> นึกว่าเครื่องตัด <laughs> เครื่องตัดผม <laughs> เบตเตอเลียนเลยเมื่อกี้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เหมือนเหมือนแบตเตอเลียนจริงนะดูนะ ใช่เลย หูซ้ายแหว่งไปแล้วตอนนี้เออไปตัดผมมาเนี่ยไม่ค่อยถูกใจช่างเท่าไหร่อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราขาย brainrot ใช่ไหมขาย brainrot โอเคอย่าขายผิดก็พอ ขาย brainrot มี secret ด้วยไม่เป็นไรเก็บใหม่เดี๋ยวเก็บใหม่อ่าโอเคอันนี้คือขายไปแล้วเนาะ โอเคดูโอ้โห โร่งเตียนมากทุกคนดู <laughs> นะครับโอเคกระเป๋าเราโล่งมากอ๋อแต่ว่าผมก็อยากรู้นะครับว่ากระเป๋าเราเนี่ยเต็มอะไรนะครับเราซื้ออ่าเจ้าตัว extra space นะครับเรียบร้อยนะแต่ว่าก็เหมือน <laughs> ไม่ค่อยช่วยนะทุกคนนะแบบมันมันยังยังไม่มากพอกดซื้ออีกรอบได้ไหมเนี่ยไม่ได้แล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ได้แล้วแต่เกมนี้ดีนะครับ Robux ไม่เยอะเลยทุกคนเกมนี้ดีมากๆสำหรับสายฟรีเล่นแบบเพลินๆเนี่ย <laughs> สนุกมากนะครับอ่ะอีกหนึ่งนาทีครึ่งพอพูดว่าเกมสนุกเนี่ยดูทุกคนคนเล่นแบบเก้าแสนอ่ะคนไทยนะครับปาไปแล้วประมาณสามแสน <laughs> ผมเห็นคนเล่นเยอะมากนะทุกคนเล่นเกมนี้เยอะมากๆแล้วก็ถ้าอยากจะแบบเพิ่งเข้ามาเล่นแล้วแบบโอ้พี่ <laughs> มันไม่ทันเลยร้านใน iucc Shop นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะมีทั้งพืชนะครับที่เอาไว้โจมตีแล้วก็ขายเจ้าตัวทำเงินนะครับลองเดินเล่นดูได้นะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะร้านผมเองนะครับสี่สิบหกวิสิบห้าวิละไม่อยากเชื่อเลยเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะเชื่อเลยสามสิบห้าต้องเป็นสามสิบเจ็ดนะถ้าเป็นสามสิบเจ็ดคือบั๊กติดถ้าเป็นสามสิบหกก็คือเชื่อไม่ได้นะครับอ่ะดูความรัวใหม่ รัวขนาดนี้แล้ว ผมคิดว่าถ้าบั๊กยังไม่ได้อีกก็ก็คือบั๊กใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ถ้าได้แล้วก็นะ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยอ่ะแต่ว่าส่วนใครที่แบบถามว่าเออต้องกดเสี้ยววิตอนที่ไม่ได้จะมาหรือเปล่าซีวิตอนนี้ใช่ไหมอ่าพัมกวินโอ้ไม่ทันแล้ว ลองดู โอ้โทษทีทุกคน ผมลืมไปเลยว่า ผมอยากจะลองดูแบบตอนช่วงจะหมดเวลาแล้วเราค่อยกดอ่ะ คือมันมีอยู่สองวิธีอ้าวลืมกด Dragon Fruit เลยครับ อ่าโทษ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 เนี่ยเดี๋ยวเหลือสัก ศูนย์จุดหนึ่ง วินะทุกคนนะ ผมจะกด auto click นะครับ จะได้สองอันหรือเปล่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับทำเหมือนที่ผมบอกไว้ตอนแรก ขอโทษขอโทษขอโทษ ครั้งต่อไป โอ้โห <laughs> ครั้งต่อไปเป็นอังหุ่นเลยเหรอ โอ้ยโอ้โห โหดมาก อ่าอังหุ่นเรามีน้อยมาก ดูทุกคนสามชิ้นเอง เรียบร้อยครับ <laughs> อันโหดเลยนี้อังหุ่นสามชิ้นจะเป็นห้าชิ้นไหมอ่ะรออีกห้านาที ขอโทษขอโทษขอโทษ เมาไปนิดนึงเมื่อกี้ เอาละสิบวิละนะครับ มาเลย จากสามอัน จะเป็นห้าอันหรือไม่ มา <gasps> โอ้ <laughs> เฮ้ย ฮะ ห้าอัน โอ้เดี๋ยว <laughs> เอาละเจนเดอร์อย่าแบนผม เอ็กซ์ สอง วี ทู <laughs> อย่าแบนผมอีกรอบเจนเดอร์ผมขอโทษ อ่าหวังว่าทุกคนนะครับสายฟรีเดี๋ยวบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะ คุณนะครับซื้อเจ้า mango แล้วก็เอาไปขายต่อในกลุ่มอะไรเงี้ยสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยได้เงินฟรีๆนะทุกคนนะ <laughs> และอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณมีหลายรหัสเดี๋ยวทุกคน <laughs> เรากดพร้อมกันสักสิบรหัสเนี่ยยี่สิบตัวฟรีๆทุกคน เพราะว่ามันจะคูณสองให้ <laughs> มันจะเบิ้ลให้ โอ้โห โอ้โหหวานเจี๊ยบเลย โอ้อย่างโกงแฮชแท็กป้องกันน้องยูจากเจนเดอร์ด้วยนะครับ หวังว่าจะไม่โดนแบนนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เอาเจอใหม่คลิปหน้าครับ